ด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับไมค์ไม่ใช่ไมค์ครับสิ Roblox นะฮะ AO ABA นะ วันนี้เราจะไปเล่นโซโล่เอ้ยชุบปุ๊บ สามดาบ ชอบ จีโกงั้นเหรอ จ้า สามดาบเหรอ ยิง โอ้คมดาบนี่มันช่างคมกริบซะจริงๆเลย เพื่อนๆชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะเจ้า เพลงสามโอ้ว้าว จะเอาเหรองอคุณ เข้ามาบินมา โอ้คุณขึ้นเตาเหรอฮะขึ้นเตาเหรอ โอ้โดนล้าเฉย จะเอาเหรอเพลงดาบโซเลโซอินไม่ใช่นะ ไปไหนล่ะ ลูฟี่กันเหรอนายคือเพื่อนฉันใช่ไหมลูฟี่กันเหรอ ลูฟี่ฉันหลงทางทำไงดีอ่ะ ฉันหลงทาง ทำไงดีอ่ะ อ๋อ ลูฟี่ฉันหลงทาง ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะกัปตัน กัปตัน กัปตันโอ้ โอ้ได้ที่หนึ่งแล้วเนี่ยคะแนนอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าได้กี่คิวเนี่ย กัปตันเรือโอ้มานี่สอข้อคือโซโลสามดาบเพลงสามดาบชอบ ไปไหนล่ะ โอ้ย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 เกี้ยวเสือ โอ้ยโดนอะไรวะ ดีนะที่ถอยก่อนนะไม่งั้นโอ้ไม่ทันแล้ว ขนาดถอยนะเนี่ย คมดาบคมอ่ะ คิวเองคิวเดียวเอง ไปไหนล่ะ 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 ไปไหนล่ะ
N マーエリシュ。
โอ้โดนลาดอีกแล้ว โอ้กระตุก กัปตันไม่ไปตายซะกัปตัน โอ้โดนลาดอีกแล้วไปตายซะกัปตัน เขี้ยวเสือ เพื่อภาคี ไหนใครห้าวตรงนี้ใครห้าวไหน ใครห้าว โอ้โห ห้าวเหรอกัปตันห้าว กัปตันห้าว ห้าวเหรอ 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 รู้ไหมผมคือใครกัปตัน โอ้ นี่มันเพน จ้า คมดาบโอ้โห เฮ้ยนั่นมันกัปตันนี่ว่า หลงทางนะเนี่ยกัปตันอยู่แล้ว กัปตัน จะเอาเหรอ เล่นอาวุธหนักแฮะ จะมารุมเหรอ จะหนีไปไหน เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยมันรุม ชุบ เพลงสามดาบ สับหัน เฮ้ยมันหนี แม่ง โอ้สีแดงชนะอยู่แล้วนะ เสียใจด้วยกัปตันผมต้องเป็นที่หนึ่งนักดาบอันดับหนึ่ง ตอนนี้จะไม่เล่นทันจีโร่กันบ้างนะ อยู่ไหนกันเอ่ย เฮ้ย ปราณวารีกระบวนท่าที่หนึ่ง มาแล้วจ้า ปราณวารีกระบวนท่าที่สี่กระแสน้ำวนปราณวารีกระบวนท่าที่สอง ระบำโต้คลื่น ปราณวารีเยี่ย กงรอปราณวารีวังวน ปราณวารี กงรอน้ำ ว้าว ปราณวารี จะไปไหนล่ะ เฮ้ยติดบั๊กโอ้ โอ้ต้องรีเซ็ตตัวละครติดบั๊กเว้ย แม่ปราณวารี จ้า กระแสน้ำวน จ้าเพื่อ โอ้ใช้ขวานนะครับใช้ขวาน กงล้อน้ำ ระบำโต้คลื่น วังวน หั่นเป็นชิ้นๆอิชิโกะไปไหน โอ้โห มาอี คาบุโดะทันจิโร่มาแล้ว ไม่เข้าไปอยู่กันในนั้นหรอก ข้ารู้ว่าเจ้ารอนะ วิสุกายะเหรอปราณวารี โอ้โหเกิน ไปแล้วไปแล้ว โอ้เดียวรินโมรุ ปราณวารีจาก ได้ตัวเดียวเอง ผมน่ะ ไม่อยาก ให้คุณเรนโงคุตายหรอก มานี่ โอ้ ไปไหนล่ะ
エヌマーエリシュ。
โอ้โกงเกิน ย่าปราณวรีโอ้โหเฮ้ยปราณตะวัน มานี่ ผมน่ะ ใช้ปราณตะวันไม่ได้เท่าไหร่หรอกนะ มานี่ เฮ้ยมันโอ้โกง มานี่ โอ้ โกงเกิน ไปไหนปราณวรี เข้ามาย่า โอ้ลงท่านี้กัน ธนูเหรอธนูเหรอ เอ้ยต่อย โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย